พี่กายมันมืด
มึงสูดแคทนิปไปสิแมวบ้า เจออะไรยิงแม่งยิงมัน
ไม่เอา
<laughs> เฮ้ย จงอย่ากลัวเราต้องข้ามกำแพงให้ได้การ์ตูนเรื่องหนึ่งสอนพี่ไว้
บางทีก็อยู่ในกำแพงกันได้
อีหยังบ่ อีหยังบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อที่เราเพื่อที่เราจะได้ไม่กลัวดมแคทนิปแบบ
เออดมแคทนิปเข้าไป
ของโคดีวิเหี้ย
ต้องสูบ นี่พี่เอง
ตัวอะไรวะ
นี่พี่เอง
อ๋อ
ก็เดินไปสัญญาณก็เดินไปสัญญาณ
อ๋อ
เรามาดีเออเรามาดี
เรามาดี
เรามาดี ตอนนี้เรายังไม่เห็นอะไรใช่ไหมยังไม่เห็นอะไรใช่ไหมโอเค
อ๋อย่อ อะไร
เออเรายังปลอดภัย
ทำไมหน้าพี่ไก่น่ากลัวจังวะ
เออเนี่ยหน้าพี่แหละ
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยอะไร
เหี้ยอะไรวะเสียงอะไรวะ
อะไรวะ มึงพาพี่กลัวเนี่ย
อ๋อเสียง
เฮ้ยข้างหลัง
เสียงควักมีดเอ้ย
เออ เออ เออ
อะไรอ่ะ
นี่แน่ มันคือฝีมันคือฝี
ทำไมหน้าตาน่าเกลียด
นี่
เอ้ยเอ้ย
เนี่ยแล้วมันจะมีเฮลิคอปเตอร์ลงมารับเนี่ยมีมีเฮลิคอปเตอร์มาให้ซื้อให้ซื้ออาวุธ เราต้องเล่นเป็น wave ไปเรื่อยๆ
เอ้ย
อ้าว
อะไรวะโดนโดนหอทับตาย
<laughs> โอ้ยไอ้น้องทำไมน้องก็โหลกจังเลยอะน้อง
<laughs> มันเกิดยังไงอ่ะเกิดได้ปะ
เกิดได้ฉี
อ๋อสามสิบวิเนี่ยเหรอ
ใช่
อ๋อพี่กายต้องอยู่คนเดียวถึงเวฟหน้า
อ้าว แกตายเหรอ
ใช่ตายโดนหอทับตาย
ตายได้ตายได้กระหลวกมากเลยน้อง ทำไมน้องพี่ตายได้กระหลวกจังเลย
ดูหน้าพี่กายหน้าพี่กายนี่แบบโอ้โห
เป็นไงหล่อปะล่ะ
ฉันฟิน
หล่อแล้วก็จะซื้อมาเชนเต้มาทำไมเนี่ยโอ้ยมีโอ้ตาย ปากแกเกิดยัง
อย่าง
ไม่ ไม่ไม่ไม่กูโซเซียนให้ดู
อ๋อ
โดนเรียกว่าการเดียนเลยนะเว้ย พี่นี่มันยิ่งกว่าลีออนนะเว้ยรู้จักเปล่าเฮ้ยกระสุนหมด ตายซะอีดอก
ลีออนลีออนนี่ที่เป็นสิงโต
อันนั้นมันไลออน เอ้ยเออเอออ่ะ แม่แมวแม่งเล่นกูแล้ว เออ
ดม
เออ
ดมแคทนิปแบบ
บอกให้หมาช่วยไม่ใช่ดอกแคทนิปไอ้ฮา
ของโคตรดี
เหมือน
ก็เราไม่ช่วยไม่ได้อ่ะ
ไม่เคยรู้จักเคยเคยดูเคยเล่น Resident Evil สี่ป่ะ
เคย
เอออารมณ์เหมือนว่าแบบ
โอ้ยเกิดแล้ว พี่กายอยู่ไหนอ่ะพี่กาย
เก็บแล้วเหรอ ที่เดิมที่เดิมที่เดิมมาเลยน้องมาเลย
ไอ้น่ากลัว
เฮ้ย
เฮ้ย
มันไม่ได้น่ากลัว
ไม่อยากเล่นนะอยากอยากไปเป็นมุมกล้องเหมือนเดิมได้ไหม เฮ้ยเราไปวิ่งทางสว่างดีกว่า
เชื่อพี่นะยิง
ทางสว่าง
ยิงยิงให้เยอะที่สุดอะ
ต้องเดินไปตามทางสว่าง
เฮ้ยมันกำลังมานะอีกยี่สิบวิพี่ว่าวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
เฮ้ยไม่เอาอยู่ไหนอะ
อยู่นี่อยู่นี่ยิงให้เยอะที่สุดนะแกจะได้ตังค์ไปซื้อของ
ไหนอะ ไปไงอะไอ้เหี้ยอะไรวะ
ก็ อย่าไปโดนทอทับอีกนะ
ไป ไปน่ากลัว
อย่าไปกลัวสูตรแคทนิปหายใจเข้าหายใจออกแคทนิป แคทนิปอืมไอแคทนิปแล้วไงนั่น อืมมาแล้ว
อะไรอะ
มันมาแล้วมันมาแล้วระวังนะ
อะไรไหน
เนี่ยเนี่ยคือจุด
ไหนอะ
อ๋อไปนู้นไปนู้นไปนู้น
ไหนอะ ไหนเหี้ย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 
อุ้ยเฮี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 ย โอ้ fuck
อะไรอ่ะเอากระสุนหมดกระสุนกระสุน
โหหลัง ระวังหลังระวังหลัง fuck shit อืม
อะไรไม่รู้
โมระวัง fuck the shit man
ตามกูมา ช่วยด้วยว้า
อย่าจับแมวกูเฮ้ยอย่าจับแมวแมวไอ้เหี้ย
ย อะไรอ่ะ
มันจะกิด มันจะกิดทั้งเวทั้งเกมไม่ได้นะ
ว้าย
อ้าวอ้าวอ้าว
อะไรวะ
อ้าวมีคนเข้ามาช่วยแล้วไม่ต้องกลัว มีคนเข้ามาช่วยเราอยู่
อะไรวะ ไม่เอา
ไอ้เชี่ยเยอะจริงเยอะจริงเยอะจริง
เฮีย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 ไม่เอาอย่ามายุ่ง
เยอะจริงเยอะจังไม่ติงนางด้วยอ่ะจริง ดีมากสาวน้อย
ว้ายพี่กายกระสุนหัวเจ้า
<laughs>
ว้าย
เอาละแล้วไป โมไปวิ่งวิ่ง
ไปไหนอ่ะ
น่ะน่ะวิ่งไปนู่นเลยวิ่งไปนู่นเลยห้าร้อยเมตร
ไป โอ้น้ำตาจะไหล
<laughs> พี่บอกแล้วพี่มันยิ่งกว่าลีออนเว้ย ไอ้เหี้ยเลยจะหมดละ
ลีออนนี่นี่ใช้ทายจากอะไร
อันนั้นมันโลออน อันนี้มันเล่นจริงๆเลยเนี่ย เฮ้ยสิบวิทันไหมอ่ะ
ใจเย็นนะ
เฮ้ย ไม่ทันว่ะไม่ทัน
ไม่เอา
ไอ้หนูหนูไม่ได้ฮิวมา
ไม่มีไม่มีเลือดเอ้ยไม่ใช่ไม่มีไม่มีอะไรวะไม่มีกระสุนนะ
มีดมีดไอ้น้องมีด
ไอ้
เฮ้ยอย่าเพิ่งไป
ไม่เอามันน่ากลัว
ฮอจะไปแล้วโมชิบหายแล้วไง
ไม่ไม่อะไรอะอะไรอะเฮียนี่ใครอะ
อ่ะ อันนี้พวกเรากับเรา
เอ้ยน่ากลัวไม่เอา
โมเราต้องตั้งสติไว้เว้ย
ไม่เอา
อยู่กับกลุ่มไว้ โม
อะไรอะ อะไรอะ
โม โมอย่ากลัวสิโมหลังโม ตั้งสติ กูบอกให้มึงตั้งสติ
อะไรอะ
อ้าวเชี่ยตายเลย
ตาย
ไอ้เชี่ย one shot kill วะนี่ โอ้โห
ตาย
โอ้โหเยอะสัตว์ เยอะสัตว์จริง
เพื่อนเพื่อนสู้ๆเพื่อนสู้ๆอุ้ยตัวอะไรหน้าตาแปลกประหลาด
โอ้โห มันยิง missile ได้ด้วยว่ะ
อะไรอ่ะเอาเพื่อนไปไหนแล้วอ่ะ
เพื่อนตายแล้วอ่ะ
โอ้ยเหี้ยอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะ ทำไมมันเยอะแยะ
ใช่มันจะมามันจะมาฆ่าเราไง
มันน่ากลัว พี่กาย
ก็ไต่แล้ว
ไม่เอา
ปะแบบอื่นบ้างแบบอื่นอ้าว
ไม่
กลัวกลัว
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
อย่ายืนนิ่งดิอย่ายืนนิ่งเออดีมาก หู โอ้โห โอ้โห
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเก่งอยู่เก่งอยู่พี่ว่าเก่งอยู่เก่งอยู่ได้อยู่ได้อยู่
คนอยู่ไหนกันหมดอ่ะนี่ตัวอะไรอ่ะนี่ใครอ่ะ ใครยิงอ่ะเย้ยใครอ่ะ
อ๋อ อุ้ยมีคนมีคนช่วยว่ะ หลังนายเพื่อนหลังนาย
หลัง หลังหลังหลัง
ไม่นะ เราเราจะแพ้เลยนี่
ไม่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 รู้ไม่
ขอให้ขอให้แคทนิสสถิตสถิตอยู่กับเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวดมดมดมกันนิดนึง ของก็ดี
ต้องเข้าใจของเขาดีจริง
โอ้ยแมวไม่ไหวแล้ว กินน้ำ
มาล่ามาล่าผีกับแคทกับแมวติดแคทนิปนี่มันแปลกๆนะจริง นี่เพิ่งรู้สึกนี่เพิ่งเพิ่งรู้สึกตัวได้นะ
ทำไมทำไมต้องเอาแมวมาทำไมไม่เอาคนอื่นมา
เอ้าแมวสูบแคทนิปมันเป็นเรื่องแปลกเว้ยเฮ้ยตัวที่นี่ตัวอะไรเนี่ย
แปลกยังไงวะ
เฮ้ยมันเป็นของดีของดีของเด่นของดัง
ยิงมันเลยเพื่อนยิงมันเลยนั่นแหละเพื่อนต้องฆ่าให้หมดนะเราจะให้เพื่อนฆ่า
ฉันรู้ว่านายทำได้
เฮ้ยเพื่อนไปไหนแล้วอ่ะ
เรียบร้อยโดนไปตุ้มหนึ่งโอ้ยเหลือเยอะอะสิบตัว
อุ้ยตัวอะไรอ่ะ
โอ้ยเฮีย เฮ้ยตอนพี่เล่นตอนตอนพี่เล่นเบต้าพี่พี่ไม่เจอนะเว้ย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะเอ้ยเอามีดไล่จิ้มด้วย
แสดงว่า แสดงว่าหมึกหมดละ เรียบร้อย
หมึกหมด
ใช่หมึกหมด
ไปตกหมึก
ก็ได้นะ
เอามีดจิ้มมีดจิ้ม
มันต้องมันต้องเอาเบ็ดมาก่อนไหมเหรอ จะต้องตกก่อน
เย้ยไอ้นั่นมาอีกแล้วอ่ะไอ้ตัวนั้นอ่ะสู้สู้มันสู้มันเพื่อน
โอ้ย พี่ว่าตายว่ะ
เพื่อนสู้มัน
คิดว่าตายปะ
เพื่อนสู้มัน ตาย
ตาย
น้อยสเต็ปจุกสเต็ปจุก
มันจะยื้อเกมทำไมเนี่ยจะตายก็ตายดิ โอ้ย โอ้ย ความหวังทีมเหรอความหวังทีมเหรอ ตายเหอะพี่ว่า
ทีม
เฮ้ยมัน
ทีม
เฮ้ยมันฆ่ามันฆ่าแต่ละตัวแบบไอ้นี่ด้วยว่ะมันฆ่าได้ฆ่าได้
มีค่าได้ด้วย ค่าแบบใช้สเต็ปจุก
เฮ้ยมีคนเข้ามาช่วยแล้ว
สู้มันเพื่อนสู้มัน
อ๋อนี่แมวจำไว้เลยนะแมวนี่เวลาสู้ต้องหนีนะแมว
ไม่เอา
แมวบอกกูไม่ไหวแล้ว
<laughs> ไม่เล่นเราได้ไหม
เฮ้ยสงสารแมวว่ะ
น้ำตาจะไหลอะ
สงสารแมวว่ะเลิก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 เล่นกันดีวะ เลิกสงสารแมวเนี่ย
เลิกเล่นเลิกเล่นออกออกออก
กดกด อี เอ็กซ์ ซี แล้วกดคลิกไปเลย
ไม่เอาไม่ไป
อ้าว
อ่ะไป
ต่อไอ้แมวหลอกพี่อ่ะ
ไม่เอากลัว ออกมาแล้วออกมาแล้ว
โอ้ไม่เอาไม่แมวเป็นเหนียวแมว
ไม่เอา